ประมาณสิบสามสอบ อืม ตีมือกันเด้อสู อืม อืม เมืองนี่แหละตำสกีแล้ววะ
สเปรย์ฉีดเกิดอยู่ไสบุนี่
อยู่หลังเบาะ
ขั้นขั้นไหน
ขั้นนี่ หลังเบาะรถเกี่ยวนี่ว่าบ่
ตีตี
หรืออยู่เทิงไม่ใช่
พอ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  พอ เอาพอ พอตัวมันต่ำหรอก เตี
เอออืมเกียบเกือบว่า
เออ
เออ
คอนปอนนั่นน่ะขอโทษขอโทษเล็บครบก็บ่เศร้าเจ็บเด้ที
ไอ้
เดี๋ยวบ้าบ้าบ้ามา
จู้แล้ววะ
มาดิเนี่ย
เป็นยังไง
น่าจะไปแล้วนะ
น่าจะแตกที
สงสัยลูกปืนแตกแล้วนะ
เออ
ว่ามันโยกแล้วเนี่ย
ก็สั่นเวียงล้อออก เวียงล้อออก
ลอยหรือยังเนี่ย
ลอยแล้วลอยแล้ว
ลอยแล้วเหรอ
ลอยแล้วทั้งนั้น
ลอย ลอยไฟก็สีดึงออก
ไกลแล้วละตีนตะขาบ
มันสิออกให้ไหมล่ะ
จากเตอ
เอ้ย
คือแห้งเลยว่าบอกนี้ว่า
โอ้ คือแห้งเนี่ยว่าบักห่านี่
ปวดหลัง
โอ้ได้ตอกดากแล้วแห้งขนาดเนาะ
เอ้ยเห็นไหม
สายเหลือง คูโบต้าอยู่ดีไม่ว่าดี เนี่ยที่คอออก